สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีนะครั้งนี้ครั้งที่505นะครับผมประจำวันนี้วันที่2เมษายน2563นะครับวันนี้ เลยวันที่2เมษามาหน่อยนึงเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับทำมาซะดึกเชียววันนี้เราก็เป็น Book review กันนะฮะวันนี้จะมารีวิวหนังสือเรื่องอะไรเล่มนี้เย้ นะฮะย่อยประวัติ 1.0 อ้าวมีคนเข้ามานะกระติ๊บอันยองฮาเซโย เกาหลีเป็นไงบ้างสถานการณ์โควิดเงียบกว่าที่เมืองไทยไหมนะครับนะ โอเค ก็ อย่างที่บอกฮะปกติเวลาเรารีวิวหนังสือนะเราก็ดูชื่อนะฮะแล้วเราก็จะมาดูว่า คนเขียนเขาเป็นใครนะเพราะถ้าเรารู้ background ของผู้เขียนเนี่ยเราก็จะ เขาเรียกอะไรเข้าใจว่าเขาคิดยังไงกับหนังสือนั้นคร่าวๆนะครับโอเค บอกนักเขียนเนี่ยฮะ คนนี้นะชื่อคุณ ตรีภพเที่ยงตรงนะครับ ชื่อในวงการเขาชื่อไซคลอปนะครับไซคลอปที่เป็นยักษ์ตาเดียวจริงๆเขาเป็นนักพากย์ e-sport นะครับระดับโลกเลยทีเดียวแล้วก็ background เนี่ยเขาเป็นวิศวกร นะฮะเป็นวิศวกรแล้วก็ เป็นนักพากย์ e-sport นะครับ แล้วก็ใช้คำว่าอะไรจับพลัดจับผลูเนี่ยมาได้ เขียนบทความลง Facebook ของเขานะฮะเขียน Facebook ลง ก็ ก่อนหน้าจะบอกงี้ก่อนหน้าที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้เนี่ยเคยได้ยินชื่อเขานะว่าเป็นนักพากย์ e-sport นะครับ แต่ว่าไม่เคยอ่านเพจของเขาเลยจริงๆต้องเรียนตรงๆนะครับ เอ๊ะทำไมรู้ว่าเป็นนักพากย์ e-sport ตัวเองก็ไม่ได้เล่น e-sport นะแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งสนใจว่าจะเอา e-sport มาที่ปราจีนนะครับถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ กิจกรรมให้เด็กเผื่อว่าเด็กจะไม่ไป หมกมุ่นนะท้องก่อนวัยเรียนนะครับแต่ว่าเนื่องจากภารกิจเยอะมากนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำสักทีนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นชื่อหนังสือนะครับกับ background ของผู้เขียนนะฮะ อันที่3ที่เราบอกต้องอ่านเนี่ยก็ต้องมาอ่านเรื่องของ สารบัญนะครับสารบัญในเล่มนี้ก็จะเป็นแบบหัวข้อเป็นเรื่องๆของเขาไปที่เขาเขียนนะก็เป็นตอนๆสั้นๆนะฮะไม่ยาวมากนะในแต่ละตอน นะครับผมยกตัวอย่างเช่นอะไรเช่นอภินิหารมงกุฎหนามศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ มงกุฎหนามนะครับที่เก็บไว้ที่ วิหารนอตรดัมนั่นเองนะครับแล้วเขาก็เล่าเรื่องนะครับ อัศวินโรลองนะครับอันนี้เนี่ยก่อนหน้าที่อ่านเล่มนี้นะก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนนะครับ ตำนานไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกันนะฮะ ตัวเลข420สัญลักษณ์แห่งกัญชาไม่เคยได้ยิน มีเรื่องของโอเคนะครับย่อมาจากอะไรอันนี้ยังเคยได้ยินบ้างนะครับอลิซาเบธบาโทรีนะครับสตรีนักทรมานที่โหดเหี้ยมที่สุดนี่เราก็ไม่เคยได้ยินคือพอมาอ่านเล่มนี้เนี่ยจะ รู้สึกว่าโอ้ มีหลายเรื่องในโลกนี้ที่เรายังไม่รู้นะฮะนะก็สนุกดีนะครับ ประวัติของอาชีพแอร์โฮสเตสนะครับประวัติ เปิดศึกถนน13ห้างบางลำพูสมัยอะไรนะ แดงไบเล่นะครับเปียกวิสุทธิกษัตริย์อย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่งรู้นะฮะว่า เดี๋ยวนะ61เดี๋ยวจะพูดชื่อผิดมี2เปียกนะฮะ เนี่ย เปียกเจริญพาดเนี่ยฮะฉายานะมีอีกเปียกหนึ่งเปียกเจริญพาดเนี่ยฮะ คือพิสารอัครเสรณีนะครับที่เป็น ผู้กำกับดังนั่นเองนะครับเขาเป็นนักเลงที่แบบ คนสนิทของแดงไบเล่อย่างเงี้ยอ่านเล่มนี้ก็เพิ่งรู้นะฮะก็เป็นความรู้รอบตัว เรดบารอนนะฮะราชาแห่งท้องฟ้าในสมัยสงครามโลกครั้งที่1เรดบารอนเนี่ยเคยได้ยินพอมาอ่านเรื่องนี้โอ้ก็สนุกดีนะฮะเป็นเรื่องของ นักบินนะครับนักขับเครื่องบินในสมัยนั้นที่แบบ เรียกได้ว่าเกือบจะไร้พ่ายนะครับเกือบจะไร้พ่าย แล้วก็ สามารถสังหาร เครื่องบินรบของต่างชาติของอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยได้เยอะมากเลยนะครับ หอกลองจินุสนะหอกที่แทงด้านข้างของที่แทงพระเยซูเนี่ยนะครับคือต้องอย่างนี้ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนทำไมผมชอบอ่านเรื่องคือที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าเล่มเป็นตะวันตกนะ ที่อยากอ่านเพราะว่าเวลาไปเดิน มิวเซียมในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นรูปพวกนี้เยอะนะฮะ ประวัติของพระเยซูเนี่ยแล้ว เล่มนี้เนี่ย มีประวัติแบบนั้นอยู่นะพอเราอ่านแล้วเราก็สนุกนะครับเวลาไปเดิน มีของญี่ปุ่นด้วยนะครับเปิดตำนานดาบมาซามุเนะนะ ดาบอสูรมุรามาสะ คืออันนี้พออ่านเฮ้ย ในการ์ตูนตอนเด็กๆอ่ะเราเคยได้ยินอ่ะ ดาบอสูรเนี่ยที่แบบว่าพอชักดาบขึ้นมาแล้วว่าอสูรที่อยู่ในดาบมันจะกลืนกิน จิตวิญญาณของผู้ครองดาบนั้นเราก็สนุกนะฮะ Hope Diamond เพชรอาถรรพ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของไททานิกนะครับ องคุลีมานมหาโจรพันนิ้ว อันนี้ก็เคยได้ยินมาก่อนแต่ก็เพิ่งรู้ว่า องคุลีมานเนี่ยมี บทสวดด้วยนะฮะคือพอบวชเป็นพระแล้วเนี่ย เคย ได้มาดูสตรีตั้งครรภ์คนหนึ่งตอนแรกเนี่ยสตรีตั้งครรภ์คนนั้นเนี่ยคนคลอดเนี่ยเขาจะคลอดไม่ได้พอสวดมนต์อันนี้ก็ทำให้คลอดได้คลอดง่าย รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะรู้สึกมันตรงกับตัวต้องบอกอย่างนี้เห็นไหมพอเรา อ่านหนังสือที่อันนี้ละกัน เล่มนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมอสูเลยนะมันคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรจากหน้าปกจากชื่อคนเขียนเฮ้ยแต่สุดท้ายมันก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่เราสามารถเอามาใช้ในชีวิตได้ นะครับ ตำนานผ้าห่อพระศพแห่งตูรินเนี่ยนะครับอ่ะพออ่านอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็อยากไป ตูรินสักครั้งหนึ่งนะครับอิตาลีสักครั้งหนึ่งไปดูว่าผ้าห่อศพอย่างนี้เป็นจริงไหม นะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆก็ต้องบอกโหน่ากลัวเหมือนกันนะครับความตายปริศนาของอลิซาเบธ เอลิซาแลมไม่ใช่อลิซาเบธเอลิซาแลมนะครับ มีทั้ง4ตอนเนี่ย โอ้ยอ่านแล้วก็แบบขนลุกก็น่ากลัวนะฮะเป็นคดีฆาตกรรมนะครับในของอเมริกานะครับประวัติโรงแรมสยองเนี่ยที่อเมริกาอย่างเงี้ยนะครับ ลางสังหรณ์ของอับราฮัมลินคอล์นนะครับก็สนุกดีนะฮะมี3ตอน นะครับคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของ The Beatles ก็คือช่วงหลังๆก็จะเป็นช่วงที่อะไรสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับช่วงแรกๆก็จะเป็นยุคโบราณนะอย่างเงี้ย นะครับพิธีกรรมไล่ผีของเอมิลี่โรสนะครับซึ่ง มาแปลงเป็นหนังอ่ะ Exorcist ประมาณนี้นะครับ ยาสุเกะซามูไรผิวสีคนเดียวในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะครับโรเบิร์ตจอห์นสันกับสัญญากับซาตาน แล้วก็คืออ่านรวดเดียวอ่ะอ่านจบเลยอ่ะเหมือนอ่าน ตุยตูนสมัย นี้ยังมีหรือเปล่าสมัยเด็กๆอ่ะเรื่องลี้ลับมันก็สนุกดีนะฮะทีเดียว ก็ถือว่าเป็นความบันเทิงอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะ อุ้ย8 นาทีพอดีเลยนะครับ ก็ ท่านใดชอบเรื่องประมาณนี้ลองหาซื้อมาอ่านดูนะก็สนุกดีนะครับผม โอเค หลายๆท่านก็ที่บอกยี่เอาโซสงบสุขดีแล้วนะคุณฮานาฟี ใช้แอปโทรศัพท์อะไรนะฮะอันนี้ไม่ใช่แอปโทรศัพท์นะฮะอันนี้ใช้โน้ตบุ๊กทำนะครับใช้ Mac ทำเนาะคุณปณิตาบอกว่าบางตอนเคยได้ยินลองดูนะฮะลองหาอ่านดูคุณเพชรรัตน์สวัสดีครับ แคทตี้คุณแคทตี้นะครับเพิ่งมาดูครั้งแรกก็ยินดีด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะจน ดึกดื่นเที่ยงคืนนะครับ ก็เป็นวันนี้เบาๆสบายๆครับเป็น Book review เนาะโอเค ถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็ลองแชร์ให้เพื่อนฟังแล้วกันนะครับผมและยังไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้ การแพทย์8นาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ